ภาปัญญา ชื่อเล่นชื่อน้องนิก ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบสี่
นางสาวเยาวภาปัญญา หรือน้องนิก ธนาคารออมสินส่งเข้าประกวด วันนี้มาในชุดไทยสีชมพู หากชื่นชอบและชื่นชมน้องนิกสามารถนะคะซื้อพวงมาลัยนะคะด้านทางด้านข้างเวทีได้เลยนะคะเพื่อที่จะมอบให้น้องนิกนะคะได้เป็นขวัญใจมหาชนในวันนี้ค่ะ ค่ะแต่ละหมายเลขที่ขึ้นมาวันนี้นะคะทั้งหนึ่ง สองและสามบอกเลยว่างดงามมากๆเลยนะคะทั้งกริยาท่าทางนะคะแล้วก็ เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถนะคะ
หมายเลขต่อไปหมายเลขสี่